สวัสดีค่ะ 同学们好 สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับเราซือมีน่าอีกเช่นเคยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ คิดถึงเราซือคนนี้กันหรือเปล่าคะ วันนี้นะคะ ถ้าเรามาเจอเราซือเนี่ย เราต้องมาเรียนภาษาจีนกันนะคะ快乐学汉语快乐学汉语แปลว่าสนุกสนานเรียนภาษาจีนกับเราซือนะคะ วันนี้นะคะ เรายังอยู่ในบทที่1นะคะ นักเรียนเรายังอยู่ในบทที่1นะ บทที่1ของเราเนี่ยก็คือพินอินเปี่ยวพินอินเปี่ยวแปลว่าตารางสัทอักษรพินอินที่นักเรียนต้องเรียนบทที่1เนี่ยเยอะๆนะคะ เพราะว่าเราต้องทบทวนเรื่องพินอินให้ครบทั้ง5อย่างก่อนก็คือ มีพยัญชนะสระเดี่ยวสระผสม วรรณยุกต์แล้วก็เสียง เราต้องเรียนให้ครบ5เรื่องนี้ก่อน ต้องทบทวนให้ครบก่อน ไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่แม่นเรื่องของพินอินนะคะ เราต้องให้แม่นเรื่องนี้ก่อน แล้วเราถึงจะไปตัวจีนได้เนาะ มาดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เราซือมีอะไรมาสอนกับนักเรียนชั้นป.3 บ้างอันนี้ค่ะ มาสไลด์นี้ขึ้นต้นว่าสระเดี่ยว ตาล สระเดี่ยวนะคะ สระเดี่ยวเนี่ยเราซื้อทวนก่อนมีกี่ตัวเอ่ยสระเดี่ยวมีกี่ตัวคะบนหน้าจอมีกี่ตัวเอ่ย1 2 3 4 5 6มี6มีริ้วนะคะริ้วมี6ตัว มาดูตัวแรกกันเลยค่ะ เราซื้อทบทวนก่อนนะ ส่วนวันนี้เราจะเรียนเรื่องสระผสมกันค่ะเราจะเรียนเรื่องสระผสมนะ อันนี้สระเดี่ยวเราจะทบทวนกันก่อนนะคะ ตัวแรกอ่านว่า R R ต่อไปค่ะ O O นะคะ ต่อไปค่ะ E E ต่อไป E E ต่อไปนะคะ U U ส่วนอันนี้ค่ะ อ่านว่า อวี อวีนะคะ อ่านว่า อวี ทีนี้เรามาดูสระผสมกันเลยค่ะ ว่ามีตัวอะไรบ้าง เราต้องแม่นนะคะ มาดูไปพร้อมเหล่าซื้อเลย พร้อมกับนี่ ลูกศรสีแดงเห็นไหมคะ สระผสมเราพูดว่าเจียเหอยื่นหมู่เจียเหอยื่นหมู่แปลว่าสระผสมนะคะ นักเรียน มาดูสระผสมตัวแรกเลยว่า มันมีตัวอะไรแล้วมันอ่านว่าอะไรนะคะ มาดูตัวแรกค่ะ ตัวแรก AI AI นะคะ อ่านว่า I อ่านว่า I ต่อไปค่ะ EI EI อ่านว่าเอย EI อ่านว่าเอย ต่อไปนะคะ UI UI อ่านว่าอุยค่ะ อุย ต่อไปค่ะ AO AO อ่านว่าเอานะคะเอา ต่อไป O U O U อ่านว่า O ค่ะ O O นะคะ ออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะ ต่อไป I U I U อ่านว่า U นะคะ U ต่อไปค่ะ อ่ะ ต่อไป I E I E อ่านว่า E A E A ให้สองตัวมันติดกันนะคะ E A E A เราจะไม่อ่าน E A เราจะอ่านว่า E A E A อ่ะ ต่อไปค่ะ U E อ่านว่า yell yell นะคะ ต่อไปมาดูสไลด์ถัดไปเลยค่ะ ตัวแรกอันนี้สไลด์นี้ E R E กับ R อ่านว่าเออ เออ ต่อไป A N อ่านว่าอัน อัน ต่อไป E N E N อ่านว่าเอิน เอินนะคะ ต่อไป I N I N นี่คล้ายๆภาษาอังกฤษเลย อ่านว่า in in นะคะ ต่อไป U N U N อ่านว่าอุนนะคะ อุน ต่อไป อันนี้เราซื้อลืมแน่เลย มีจุด2จุดด้านบนด้วยนะ ตัว U เดี๋ยวเราซื้อเติมก่อนค่ะ สักครู่นะคะ เติมไม่นาน เติมไม่นานนะคะ เราซื้อจะเลือกสีด้วย มันจะมีจุด2จุด1จุด2จุด2จุดไม่เป็นไรนะ ไม่เท่ากัน <laughs> จุด2จุด อันนี้อ่านว่าเอาวินนะคะเอาวินเอาวินนะ ส่วนก่อนหน้านี้ UN อ่านว่าอุน ส่วน U ที่มันมีตาด้านบนนะคะ U ที่มันมีตาด้านบนอ่านว่าเอาวิน เอาวินนะคะต่อไป เดี๋ยวเราซื้อลบอันนี้ก่อน ต่อไป A N G A N G นะคะ A N G จะอ่านว่าอัง อัง อัง แล้วก็ E N G E N G อ่านว่าเอิง เอิง ต่อไป I N G I N G อ่านว่าอิง อิงนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ O N G O N G อ่านว่าอง องนะคะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยสำหรับผสมเราจะใช้ยังไง คล้ายๆกับสระเดี่ยวเลย อย่างเช่นตัวอย่างเช่นสระเดี่ยวตัวแรกก็คือ R ใช่ไหม R ก็คือสระ R นั่นเอง ส่วนสระผสมอย่างเช่น2ตัวนี้ละกัน2ตัวนี้ตัวแรก ตัวแรกก่อน อิงเนี่ย I N G อิงใช่ไหมในเป็นสระผสมเนี่ยเราจะใช้สมมติว่าเราซื้อเอา ตัวปอนะที่เป็นพยัญชนะ ตัวปอเนี่ยเทียบพยัญชนะในภาษาไทยเราได้ตัวอะไรคะลูก จำได้ไหม ปอปาเราเทียบได้เท่ากับปอปาเนาะอ่ะเดี๋ยวถ้าใครไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราซื้อเขียนเราซื้อจะพิมพ์ให้ดูเลย จะได้ไม่งง ไหนเราซื้อดูซิ อ่ะสมมุติว่า เดี๋ยว เราซื้อกำลังจะพิมพ์ให้ อ่ะสมมติว่าเราตัวปอมาอ่ะเห็นตรงหน้าจอไหมคะด้านล่าง เราเอาตัวปอมามันเทียบได้เท่ากับปอปลาใช่ไหมลูกเราบวกกับ ing ing เราจะได้เท่ากับ bing ถูกไหมน่ะเนี่ยเราได้พินอินมาละหนึ่งคำแต่เราไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรใช่ไหมคะทีนี้เราลองมาเทียบกันดูนะนักเรียนจะได้ไม่งงเข้าใจง่ายมากเลยเหินเจียนตาลง่ายมากๆเลย ตัว b อันนี้เท่ากับ ปอปลา ปอปลา บวกกับ ing ing คืออิงใช่ไหมอิงอันนี้ก็คือสระ อิงนั่นแหละสระอิงนั่นแหละอ่ะ เดี๋ยวเราซื้อเปลี่ยนภาษาพออิงอันนี้เสร็จปุ๊บ เราจะได้อะไรคะนักเรียน ปอปลาบวกกับสระอิงองูเราจะได้เป็น มีใครตอบถูกไหม เราจะได้เป็น ปิง ปิงนะคะเราจะได้เป็นปิงแบบนี้เลย เห็นไหมเราจะได้แบบตัวนี้ หันลูกศรมาทางนี้เราจะได้เป็นปิงเหมือนตัวนี้ค่ะเห็นไหม ที่มีลูกศรสีดำด้านล่างอะค่ะลูก อันนี้คือการที่เราเอาพยัญชนะ นะกับสระผสมเนี่ยเอามาผสมกันแล้วก็กลายเป็นพินอินหนึ่งตัวเป็นพินอินหนึ่งตัวเนาะแล้วเราก็ลองแยกออกมาว่ามันเทียบได้เท่ากับตัวอะไรพยัญชนะอันนี้สระอันนี้คืออะไรแล้วเราก็จะได้อ่านพินอินเนี่ยออกเห็นไหมคะง่ายมากๆเลย ทีนี้เดี๋ยวเราซื้อลบอันนี้ก่อน แล้วเราซื้อมีงานให้ทำด้วยแต่งานเราซื้อไม่ยากเลยง่ายนิดเดียว อ่ะเดี๋ยวเราซื้อปิดอันนี้ก่อนโอเค งานของเราซื้อนะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ย เขียนสระผสมของภาษาจีนลงในสมุดค่ะ ให้นักเรียนเขียนสระผสมของภาษาจีนลงในสมุดเราซื้อรวมมาให้แล้วอยู่ในสไลด์เดียวเลยนะคะคือสไลด์นี้ ในกรอบสีชมพูด้านบนตรงนี้ค่ะอ่านว่าจั่วเย่จั่วเย่แปลว่าการบ้านค่ะจั่วเย่แปลว่าการบ้านการบ้านของเราก็คือจดสระผสมลงในสมุดในกรอบสีม่วงด้านหน้าเลยนะคะในกรอบสีม่วงด้านหน้านะ จดทุกตัวที่เราซื้อให้มาลงในสมุดจดเสร็จแล้วถ่ายรูปงานของนักเรียนนะคะส่งมาให้ในไลน์ส่วนตัวของเราซื้อนะส่งมาให้ในไลน์ส่วนตัวของเราซื้อ ส่งมาแล้วปุ๊บเนี่ยให้พิมพ์ชื่อสกุลชั้นให้เราซื้อด้วยเพราะว่าส่งมาแล้วแล้วพิมพ์ชื่อมาปุ๊บอ๋อเด็กชายหรือว่าเด็กหญิงคนนี้ส่งมาแล้วเราซื้อจะได้กาถูกให้ว่าใครส่งงานแล้วแล้วเราซื้อจะได้เช็คได้นะคะว่าใครส่งหรือไม่ส่งนะเราซื้อเช็คทุกครั้งนะคะอย่าลืมทำการบ้านที่เราซื้อฝากให้ด้วยนะส่วนวันนี้เราซื้อก็มีคลิปการสอนภาษาจีนเพียงแค่นี้นะคะแล้วเจอกับเราซื้อมีหน้าใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้จ้าเจียนค่ะ